ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chubby Polly อักษรฮินดี EP ที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนอักษรอีก 5 ตัวกัน ดังที่เห็นไปดูกันเลย สมมุติว่าอันนี้เป็นในช่องปากของเรานะคะ เวลาจะออกเสียงให้เอาลิ้นขึ้นไปแตะตรงนี้ คือแตะด้านไม่ใช่บริเวณใกล้ฟันตรงนี้นะคะ แต่มาเป็นเพดานปากด้านนี้ แล้วออกเสียงเหมือนตอเต่า ก็จะได้เสียงออกมาว่า ดา ดา เสียงมันจะม้วนๆนิดนึง ดา
ट।
วิธีเขียนนะ ลากลงมา โค้งตัว C แล้วขีดด้านบนนะคะ แทนด้วยตัว T ออกเสียงว่าดา ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ ดา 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 จำให้ได้นะคะ ดา แทนด้วยตัว T ออกเสียงว่า ดา ตัวนี้นะคะ ม้วนลิ้นเข้าไปด้านในแตะที่เดิมเลย แล้วออกเสียง ทา ทา ทา
ठ।
วิธีเขียนนะคะ ลากลงมา เสร็จแล้วลากวงกลม แล้วขีดด้านบน แทนด้วย th ออกเสียงว่าทแทนด้วยททหารก็ได้นะคะ ออกเสียงว่าทลองออกเสียงพร้อมกันนะคะทททจำให้ได้นะคะทแทนด้วย th th ออกเสียงว่าทตัวนี้นะคะ แตะลิ้นตำแหน่งเดิมเลย แล้วออกเสียงว่า d d d
ट।
เขียนยังไง มาดูกัน ลากเส้นลงมาก่อนนะคะ เสร็จแล้ววาดตัว S ปึ๊บ ลากเส้นด้านบน ออกเสียงว่า d แทนด้วยตัว d นะ ออกเสียงว่า d เอาลิ้นแตะที่ข้างบนเพดาน เราออกเสียงพร้อมกันนะคะ d d d จำให้ได้นะคะ d แทนด้วยตัวอักษร d ออกเสียงว่า d ตอนนี้เอาลิ้นแตะที่เดิมเลย แล้วออกเสียง ท ท ท ต่างจากตัวนี้ยังไง ตัวนี้วางลิ้นตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้คือเราจะออกในช่องปาก ส่วนตัวนี้เราจะออกในช่องคอ
ठ ठ ठ ढ।
เขียนยังไงนะคะ มาดูกัน ลากเส้นลงมาก่อน เสร็จแล้วโค้งใหญ่ๆเลย ขมวดปม ลากเส้นด้านบนนะคะ ออกเสียงว่า เธอ แทนด้วยตัว D H ออกเสียง เธอ ลองออกเสียงพร้อมกัน เธอ เธอ เธอ
เธอ แทนด้วย dh นะคะ
ตัวนี้ยากนิดนึงนะคะ ออกเสียงว่า เออ เวลาพูดให้ออกเสียงขึ้นจมูกก่อน เออ จากนั้นเอาลิ้นแตะที่เพดานปาก ปล่อยลิ้นออกมากลายเป็นเสียงเรอ รวมกันนะก็ออกเสียงว่า เออ ลองฟังดูดีๆนะคะ
ण ण।
अण अण अण।
अ ण।
แต่เพื่อไม่ให้มันออกเสียงยากเกินไปนะคะ ให้ออกเสียงว่า อันน่ะ อันน่ะ ทำไมถึงออกเสียงว่าอันน่ะ ให้ลองดูที่คำนะคะ อย่างเช่นในคำนี้อ่านว่าบ้าน บ้าน ออกเสียงเป็นนอนหนูเลย บ้าน แปลว่าลูกศรนะ ดังนั้นออกเสียงคล้ายๆ n n บ้าน ก็เลยเรียกแทนว่าอันนาก็ได้ เขียนยังไงมาดูการลากตัว U ก่อนนะคะ ลงมาล่างครึ่งหนึ่ง ลากขึ้น ลากเส้นตั้ง ลากเส้นนอน ออกเสียงว่าอันน่ะ อันน่ะ เป็นนอนหนูของเรานะคะ อันน่ะ ลองออกเสียงพร้อมกันนะ อันน่ะ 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 ทวนกันค่ะ ตัวนี้แทนด้วยอะไรเอ่ย แทนด้วยตัว T นะ ออกเสียงว่า เตอ ตัวนี้เขียนแทนด้วย th นะ ออกเสียงว่า เธอ ตัวนี้เขียนแทนด้วย D นะ ออกเสียง เดอ ตัวนี้เขียนแทนด้วย dh นะ ออกเสียง เธอ ตัวนี้เขียนยังไง อันน่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ ตัวนี้เขียนแทนด้วย T ออกเสียง เตตัวนี้เขียนแทนด้วย TH ออกเสียง
ठ।
ตัวนี้เขียนแทนด้วย D ออกเสียง D ตัวนี้เขียนแทนด้วย DH ออกเสียง K ตัวนี้เขียนว่า อันนะ
ทดสอบค่ะ
ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ เขียนแทนด้วย TH ตัวนี้ออกเสียงว่า อันนะ เขียนแทนด้วย ANHA ตัวนี้ออกเสียงว่า เด เขียนแทนด้วยตัว T ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ แทนด้วยตัว DH ตัวนี้ออกเสียงว่า D เขียนแทนด้วยตัว D ตัวนี้ออกเสียงว่า D เขียนแทนด้วยตัว T ตัวนี้ออกเสียงว่า อันน่ะ เขียนยังไง A N H A ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ เขียนแทนด้วย D H นะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ เขียนแทนด้วย T H นะ ลองอ่านแค่ตัวอักษรกันนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เด ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ ตัวนี้ออกเสียงว่า เด ตัวนี้ออกเสียงว่า เธอ เอาใหม่นะ อันนี้ เด อันนี้ เธอ อันนี้ เด อันนี้ เธอ อันนี้ เด อันนี้ เด อันนี้ เธอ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  อันนี้ เด อันนี้ เด อันนี้ อันน่ะ อันนี้ เธอ อันนี้ เธอ อันนี้ เด อันนี้ เด ตอนนี้ทุกคนก็อ่านอักษร 5 ตัวนี้ออกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้ตัวอักษรถัดจากนี้ในวิดีโอถัดไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ถัดไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ